สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านนาเมนูเด็ดกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ อาหารมื้อเย็น เฮ้ย อาหารตอนเย็นที่วันจะทำไปกินตอนเที่ยงพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เขาก็ออเดอร์ผัดไทยมา ซึ่งฝรั่งเนี่ยนะคะเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเครื่องปรุงและตัววันเองนะคะ เป็นคนที่เน้นทำอะไรง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะขั้นตอนการทำอาจจะไม่ถูกต้องถูกใจใครๆได้หลายคน วันอยากให้เห็นคอนเซปต์ความอยู่ง่ายกินง่ายของวันนะคะ และที่สำคัญวันเชื่อรสมือตัวเองมากๆค่ะว่าเครื่องปรุงไม่ต้องครบเหมือนอย่างที่เราอยู่เมืองไทย แต่รับรองว่ารสชาติถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำผัดไทยกุ้งสดง่ายๆ แบบมาดามบ้านนาสวีเดน อยู่ที่สวีเดนมีอะไรกิน เราก็ทำให้มันเป็นอาหารไทย ถูกปากเราก็อร่อยเองจ้า ไปดูวิธีการทำง่ายๆนะคะ เริ่มจากการเจียวไข่เป็นแผ่นบางๆ เอาไว้ตัดโรยด้านหน้าก่อนค่ะ โอ้ยเหมือนน้ำมันจะเยอะไป คือหลายๆเมนูที่วันทำนะคะ ก็จะมีแบบช่อง YouTube ที่เขาทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ย เขาจะมาคอมเมนต์กันใหญ่เลยว่า ต้องอย่างงู้น ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น คือเขาอยากจะให้ทำแบบสูตร อร่อยอร่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่คือวันเน้นง่ายค่ะทุกคน เน้นง่าย อร่อยถูกปากตัวเอง แต่ขั้นตอนการทำอาจจะไม่เหมือนเชฟ หรือว่าคนที่มีเคล็ดลับ หรือคนที่เป็นต้นตำรับสูตรนะคะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันแหละ ขออนุญาตสงวนวิธีการทำของให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ กระทะนี้มันจะหนานิดนึงค่ะ ทอดให้บางๆไว้ก่อน ไม่เป็นไร ปกติมันจะใช้กระทะบะที่มันแบนๆกว่านี้นะคะ แต่กระทะนี้มันจะได้ใบใหญ่เพราะว่า เพื่อนชาวต่างชาติที่ทำงานด้วยกันค่ะ เขาอยากกินกันหลายคนค่ะ วันก็จะผัดนะคะประมาณ 5-6 ที่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ ส่วนวันนี้วันใช้กุ้งสดที่เป็นกุ้งต้มของนอร์เวย์นะคะ แบบนี้ค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อและก็ประหยัดเวลาค่ะ เพราะว่า เหมือน ใครหลายๆคนที่ติดตามช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ และมาดามบ้านนาสวีเดน จะรู้ว่าวันเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาค่ะ วันก็เลย จำเป็นจะต้องทำอะไรให้มันเร็วๆค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่วันมาถึงบ้านเลิกงานมาถึงบ้านแล้วก็พัก แล้วก็กินข้าว ยังไม่อาบน้ำนะคะทำกับข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน2 ทุ่มคือวันต้องอยู่บนที่นอนแล้วนะคะ กระทะนี้มันเหมือนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะ มันต้องใช้กระทะ เชฟรอนที่มันทอดไข่นะคะ ไม่เน้นสวยแล้วนะวันนี้ไม่เน้นสวยเนาะ <laughs> ก็มันไม่สวยแล้วเลยไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ กลายเป็นไม่เน้นสวยไม่เน้นสวย คือ ผัดไทยตามร้านอาหารในเมืองนอกนะคะเขาไม่ค่อยใส่ น้ำมะขามลงไปค่ะ มันก็เลยทำให้ฝรั่งเขาชินกับรสชาติ การกินผัดไทยบีบมะนาวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันก็จะทำผัดไทยที่ไม่ใส่ น้ำมะขามค่ะ แต่จะเอามะนาวไปบีบนะคะ ขอทำง่ายๆเลยนะคะ แต่วันจะขอพูดถึงขั้นตอนการทำที่มันถูกต้องเนาะ มันจะต้องมีหอมแดง กระเทียมสับ ซึ่งฝรั่งไม่กินกระเทียม และหอมแดงวันหมด ลืมซื้อ <laughs> หมดตั้งแต่เมนูที่แล้ว ใครที่ดู ยังไม่ซื้อเลยค่ะ วันก็เลยใช้หอมหัวใหญ่ค่ะทุกคน ส่วนเพื่อนวันนะคะ ก็ยังคงอวยเพื่อนอยู่ว่า อุ้ยเธอทำอร่อยกว่าร้านอาหารอีก <laughs> คือเขาชินกับรสมือวันแล้วนะคะ เขาก็จะดูเป็น อร่อยกว่าไปหมดอะหรือว่าจะอยากกินก็ไม่รู้ แต่เพื่อนจะช่วยกันออกตังค์นะคะ วันก็จะคิดแค่ค่าเครื่องปรุงค่ะ เหมือนกับเก็บเงินเพื่อนมาซื้อของแล้วก็ไปกินด้วยกันนั่นเองนะคะ โอ้ย ทอดหอม ให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เตรียมน้ำเตรียมเส้นเอามาไว้ใกล้ๆมือก่อนนะคะ แล้วก็ ปรุงรสนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตอนนี้เปิดไฟเบาๆนะคะ ใครไม่กินหวานก็ข้ามไปค่ะ รสชาติของใครของมันค่ะ รสดีค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ผัดหมี่คราวที่แล้วผัดไทยที่วันทำให้ดูคือไม่มีซีอิ๊วดำ ตอนนี้วันหาซื้อได้แล้วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เต้าเจี้ยวนิดนึงค่ะ เต้าเจี้ยวใส่นิดเดียวนะคะ เป็นผัดไทยสำหรับ 6 ที่ค่ะ ก็ ทำน้ำซอสนะคะ ให้มันเข้ากัน ผัดไทยอาหารไทยมันต้องมีน้ำปลาจริงๆนะคะ เติมน้ำปลาค่ะ พริกป่นนิดนึงค่ะ วันเคยทำไปให้เพื่อนฝรั่งกิน พอไม่ใส่พริกนางก็บอกว่าไม่อร่อยนะคะ ต้องใส่นิดนึงค่ะ ให้มันมีรสแบบเผ็ดติดปากติดลิ้น ตอนนี้เราก็เอาเส้น ก๋วยเตี๋ยวที่เราแช่น้ำมาใส่ได้เลยค่ะ มันใช้เส้นที่เขาขายตามห้างในเมืองนอกเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อร้านไทยค่ะ มันจะมี ตายี่ห้อของฝรั่งนะคะ อยู่แล้วค่ะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ ผัดคลุกเคล้าไปค่ะ เส้นนี้สุกง่ายด้วยนะคะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำของซอส สุกแน่นอน เสร็จแน่นอน ตอนนี้เราเปิดไฟแรงได้แล้วนะคะ สักประมาณ 2 นาทีก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เนี่ยค่ะ แค่ 2 นาทีนะคะ ก็จะสุกแล้วค่ะ วันเป็นคนทำกับข้าวไม่ปรุงนะคะ รับรองอร่อย ได้รสชาติพอดี วันนี้นะคะ ผักเป็นกะหล่ำปลีค่ะ ก็เลยจะเอากะหล่ำปลีใส่เลยนะคะ กลัวมัน ไม่สุกค่ะ คลุกเคล้าไปค่ะ น้ำแห้งพอดี ผักก็สุกพอดีนะคะ ตอนนี้เราก็ ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ 4 ฟองนะคะ อีก 2 ฟองทอดแล้ว ส่วนอันนี้คือใส่ตอนผัดค่ะ 10 นาทีก็เสร็จนะคะ ผัดไทยจานนี้ สำหรับ 6 คนค่ะ อุ้ย กระเด็น เอกลักษณ์ของมาดามบ้านนาสวีเดน ต้องกระเด็นกระดอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ เป็นกุ้งสุกอยู่แล้ว แล้วก็แกะแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเป็นอาหารมื้อเที่ยง เดี๋ยวพอไปถึงที่ทำงานนะคะ วันก็จะอุ่นค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟอีก 5 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เตาแก๊สไฟฟ้ามันจะร้อนอยู่อีกสักประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ เครื่องปรุงสุดท้าย ไม่ใช่เครื่องปรุงสิ ผักนะคะ ต้นหอมค่ะ สุดท้ายนะคะ เท่านี้ค่ะ ผัดไทยง่ายๆ แต่รสชาตินะคะ เอ้ย มาชิมกันเด้อพี่น้อง ถ้าไม่เชื่อว่าแซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก บอกเลย บอกเลย เส้นมันก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นที่เราซื้อจากร้านฝรั่งค่ะ ในห้างทั่วๆไปนะคะ อยู่ในโซนของอาหารเอเชียค่ะ แต่ว่าเป็นตรายี่ห้อที่อยู่ในยุโรปนะคะ ไม่ได้ซื้อเส้นจากเมืองไทยค่ะ ซื้อแบบนี้จะประหยัดถูกกว่าค่ะ แล้วก็เหมือนกันนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า นี่เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของผัดไทยมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เดี๋ยววันใส่กล่องแล้ววันก็จะเอาไข่โรยด้านบนค่ะ หน้าตาง่ายๆนะคะ ล้างไม่ไหวเลยค่ะ ยังไงล่ะ มันต้องเทแบบนี้ เพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นนะคะ กุ้งอยู่ข้างล่างหมดเลย จะสวยไหมเนี่ยทีนี้ <laughs> นี่ค่ะ ต้องเหลือไว้สร้างภาพให้พี่ๆน้องๆดูหน่อยนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาไข่นะคะ ที่เราทอดเจียวไว้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ก็มาใส่ไว้ข้างหน้า ขออนุญาตใช้มือนิดนึงนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ล้างแล้วค่ะ สะอาดแน่นอน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดไทยง่ายๆ สไตล์ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ สไตล์มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ วันมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ อุ่นให้เพื่อนเรียบร้อยค่ะ คือชามใหญ่มาก เพื่อนวันนี้ฝรั่งล้วนๆจ้า ก็ผัดไทยรสชาติฝรั่งกินได้ ถูกใจฝรั่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ